สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับเครื่องหยอดข้าวโพดใส่รถไถนั่งขับครับ ใส่ได้ตั้งแต่สิบสี่แรงจนถึงสามสิบหกแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสองแถวนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่ ลูกปืนใบขี้เมานะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นขาจานอิสระนะครับรุ่นนี้ ขาจานอิสระนะครับ นี่นะครับ เป็นขาอิสระนะครับผม นี่มีโชคด้านหน้าด้วยครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ ขาเลื่อนปรับขยับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะหน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรสิบนะครับหน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรสิบ ระหว่างขาที่เขาตั้งมาให้จะอยู่ประมาณสักหกสิบห้าเซนได้นะครับหกสิบห้าเซนได้นะครับผม สองแถวขาอิสระนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมาครับตัวนี้ แอบชมรอบๆครับ ข้าวโพดนี้จะลงเป็นหลุมนะครับ ลงเป็นหลุมห่างประมาณสัก เอ่อยี่สิบถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงประมาณยี่สิบเซนนะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนได้นะครับจานที่เจาะมาให้จะเจาะมาให้ทั้งหมดสิบรูนะครับ นี่ครับเจาะมาให้ทั้งหมดสิบรูนะครับจานเจาะข้าวโพด นี่ครับ ส่วนจานที่แถมนะครับนี่ นี่คือจานแถม จานแถมก็จะเจาะมาให้สิบสองรูนะครับข้าวโพดจะลงถี่กว่าเดิมนะครับ จะลงหนึ่งถึงสองเมตรเหมือนกันนะครับ แต่จะลงถี่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้คือถังปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยของเรานี่ครับถังปุ๋ยยกสูงนะครับยกสูงถังใหญ่ครับผม ยกสูงถังใหญ่ครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะครับ ตัวกบนะครับ ตัวกบดินให้ไปกบข้าวโพดนะครับก็มีสองอันนะครับ มีด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับนี่ ตัวกบคู่เลยนะครับ นี่นะครับ กบคู่นะครับซ้ายกับขวานะครับนี่ ขากบคู่นะครับผม หนึ่งกงจักรนะครับกงจักรด้านหลัง ของปุ๋ยนะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ร้านเราก็ส่งได้ทั่วไทยนะนะครับเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวไปดูสินค้าด้านในครับ นี่เพิ่งลงมานะครับรถรถหกรถหกล้อใหญ่ครับ นี่นะครับ สองแถวขาอิสระนะครับ เข้ามาทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดตัวนะครับเข้าใหม่ นี่นะครับคือสองแถวขาอิสระนะครับ สีน้ำเงิน ถังแดงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินถังส้มนะครับ ตัวนี้คือสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เจ็ดเครื่องนะครับสองแถว เข้ามาเจ็ดเครื่อง นี่ครับ สองแถวขาอิสระนะครับ สองแถวขาอิสระ ใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่ สิบสี่แรงได้จนถึงสามสิบหกแรงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสี่แถวนะครับ สี่แถวแต่ไม่ใช่ขาอิสระนะครับตัวนี้เป็นขาธรรมดาอยู่ครับ สี่แถวตัวนี้จะขนาดหน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตร ระหว่างขาก็จะห่างประมาณสักหกสิบห้าเซนได้ครับ ถังปุ๋ยยกสูงนะครับ จานคู่ใบขี้เมาเหมือนกันครับ ขากบก็แบบคู่เหมือนกันครับ แบบคู่เหมือนกัน นี่ครับ นี่นะครับ ข้าวโพดลง หนึ่งถึงสอง เมตรต่อหลุม จะห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับข้าวโพดอีกจานที่แถมไปชุดหนึ่งก็จะลงแบบโรย โรยนะครับแล้วก็จะ หนึ่งถึงสอง เมตรเหมือนกันนะครับเวลาลง นี่นะครับ เครื่องหยอดข้าวก็มีนะครับนี่เครื่องหยอดข้าวก็มี เครื่องหยอด ข้าวโพดรถไถนาเดินตามก็มีนะครับ ตรงนี้เครื่องหยอดข้าวครับ หยอดข้าวนั่งขับก็มีครับ สินค้ามีเยอะมากมายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสามแถวนะครับสามแถว ตัวนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับตัวนี้ รุ่นขาธรรมดานะครับ ส่วนราคาสองแถวขาอิสระนะครับ ราคาสองแถวขาอิสระ จะอยู่ที่สองหมื่นบาทนะครับ สองหมื่นบาทนะครับผม จะแถมจานด้วยหนึ่งคู่นะครับแล้วก็สเตอร์เอ้ยสลักสลักสามตัวนะครับ สลักสามตัวแถมให้แล้วก็จานหยอดเพิ่มหนึ่งคู่ราคาสองหมื่นบาทนะครับผมสองหมื่นบาทตัวนี้ ส่วนสามแถวนะครับ สามแถว ขาธรรมดานี่ครับสามแถวขาธรรมดา อ่าขาจานคู่ไม่ไม่ใช่ขาอิสระนะครับ ตัวนี้ จะเป็นจานคู่ลูกปืนไม้ขี้เมาเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาสองหมื่น หกพันห้าร้อยบาทครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ส่วนตัวนี้นะครับสองแถวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ขาอิสระ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทตัวนี้ สองแถวขาธรรมดา นี่ครับสองแถวขาธรรมดา หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ส่วนสามแถวก็สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับผม ส่วนตัวนี้สี่แถวนะครับ ราคาสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ แถมสลักสามตัวนะครับ แล้วก็จานหยอดเพิ่มหนึ่งชุดนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อ๋อ ลืมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ